ราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 7 เป็นหน่วยหลักในการจัดเตรียมกำลัง ซึ่งมีกำหนดระยะเวลาปฏิบัติภารกิจ 6 เดือน คือตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2555 โดยมีพันโทณรงค์ฤทธิ์ ปานิกบุตร ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 7 เป็นผู้บังคับกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟูผลัดที่ 2 ทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวให้โอวาทแก่กำลังพลว่าที่ผ่านมาทุกคนทำหน้าที่ในประเทศได้ดีที่สุด และก็ไม่ย่อท้อที่จะปฏิบัติหน้าที่นอกประเทศ ซึ่งการทำงานของกำลังพลผลัดแรกปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นอย่างดี และได้รับการยอมรับจากสหประชาชาติ รวมถึงประชาชนในพื้นที่ ซึ่งก็หวังว่ากำลังพลผลัดที่ 2 จะปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์ พร้อมฝากให้เร่งเรียนรู้ศึกษาภูมิประเทศ และไม่ประมาทในการปฏิบัติหน้าที่ ควบคู่ไปกับการดูแลสุขภาพของตนเอง โดยยึดการทำงานในกรอบของกองทัพไทยอย่างเป็นเอกภาพโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้มอบวัตถุมงคลให้แก่กำลังพลเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ และเป็นเกียรติกับทหารทุกนายในฐานะตัวแทนประเทศไทย ที่จะไปปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพและนำชื่อเสียงกลับมาสู่ประเทศไทยครับ
ส่วนตอนนี้เราจะไปดูการปฏิบัติงานของผลัดแรกที่ยังคงอยู่ที่ซูดานนะคะ
ครับ ครับ
ไปติดตามภารกิจของกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู กับทีมข่าวภาคสนามของเราค่ะ
เชิญครับ
แม้ว่าการปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพของกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย/ดาร์ฟูร์ ผลัดที่ 1 กำลังจะสิ้นสุดลง แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ในจิตใจของเจ้าหน้าที่ Unamid นั่นคืออะไร เราจะไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความภาคภูมิใจกับกำลังพลทหารไทยในวันนี้ครับ
กองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย/ดาร์ฟูร์ ผลัดที่ 1 ปฏิบัติภารกิจเพื่อรักษาสันติภาพ ณ แคว้นดาฟูตะวันตกประเทศซูดาน ภารกิจหลักคือการลาดตระเวนให้ครอบคลุมพื้นที่รับผิดชอบ ซึ่งจะต้องปฏิบัติภารกิจร่วมกับเจ้าหน้าที่ Unamid พร้อมทั้งจะต้องคุ้มครอง รักษาความปลอดภัย และประกันเสรีภาพในการเคลื่อนที่ให้กับเจ้าหน้าที่ Unamid ด้วยอีกภารกิจหนึ่ง วันนี้ทีมข่าวภาคสนามกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย/ดาร์ฟูร์ ผลัดที่ 1 จะพาท่านผู้ชมมารับชมและรับฟังความรู้สึกของเจ้าหน้าที่ Unamid ที่มีต่อทหารไทยกันครับ
We are very grateful to work with the Thai Baht, because since we have started with the Thai Baht, we have
ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ทำงานกับไทยแบต เพราะไทยแบตมีการทำงานที่รู้ว่าจะไปที่ไหน จะต้องทำอะไร พวกเขาทำงานได้อย่างรวดเร็วและดี พวกเขาช่วยเราได้มาก เมื่อส่วนไทยแบตส่วนที่2มา เราก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือในการทำงาน ติดต่อประสานงานกับพวกเขา
That's what I can say about Working with the Thai baht. Shukran.
We are enjoying, we are protected enough, we are working together hand in hand.
พวกเรามีความรู้สึกมีความสุขที่ทำงานร่วมกับไทยแบต พวกเราทำงานร่วมกับเขาตั้งแต่ต้นจนจบในทุกภารกิจ พวกคุณมาถึงทำให้ผมได้เรียนรู้ประสบการณ์ ได้คำแนะนำหลายอย่างจากคุณ ผมไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่านี้อีกแล้ว นอกจากคำว่า คุณมีแผนและมีประสบการณ์ที่ดีมากทางทหาร
Planned enough. You experienced the soldier.
ท่านผู้ชมครับ นอกจากความรู้สึกของเจ้าที่ Unamid ที่มีต่อทหารไทยแล้ว ล่ามประจำกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟูผลัดที่ 1 ก็ได้กล่าวถึงความรู้สึกที่มีต่อทหารไทยด้วยเช่นกันครับ
I was security guard in Geneva. After that, I am as I work with
ผมมาจากอาร์เจนตินา ผมทำงานกับไทยแบต พวกเขามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และเป็นคนดี ไทยแบตไม่ได้มาแบบกำลังทหารเท่านั้น แต่ไทยแบตมาช่วยเหลือพัฒนาให้กับชาวมุกจ้า เช่น การปรับปรุงสร้างถนน และกิจกรรมต่างๆ ที่ทำให้เกิดประโยชน์กับชาวเมืองมุกจ้า
Very interesting people. Yes, very good friends. Yes. Thank you.
ท่านผู้ชมครับ นี่คือส่วนหนึ่งของเจ้าที่ Unamid และล่ามประจำกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟูผลัดที่ 1 ที่ได้บอกเล่าความรู้สึกในใจที่มีต่อทหารไทย ตลอดการปฏิบัติภารกิจที่ผ่านมา ซึ่งจากคำพูดดังกล่าว สามารถยืนยันให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันแล้วนะครับว่า กองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟูผลัดที่ 1 ได้ปฏิบัติภารกิจร่วมกับมิตรประเทศภายใต้การบังคับบัญชาของ Unamid ได้อย่างยอดเยี่ยมนำมาซึ่งการยอมรับในขีดความสามารถทั้งทางด้านยุทธการ และการมีมิตรสัมพันธ์ที่ดี สุดท้ายขอขอบคุณกองบัญชาการกองกำลัง Unamid เป็นอย่างยิ่งที่ได้ดูแลบังคับบัญชาทหารไทยด้วยดี และขอขอบคุณเจ้าที่ Unamid และล่ามที่ได้ช่วยเหลือและแลกเปลี่ยนประสบการณ์การปฏิบัติภารกิจ เราจะไม่ลืมท่านทั้งหลายอย่างแน่นอน จ่าสิบเอกลือชาญลือคำหานถ่ายภาพ จ่าสิบเอกคทาเมาอุดม รายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้า เมืองมุกจ้า ประเทศซูดาน
เรียกว่าน่าจะ